สวัสดีครับเจ้ามอร์แกน แชนแนลครับวันนี้จะมาชวนทุกคนเดินชมฟุตบาททำใหม่ย่าน ถนนพระรามสี่ กันครับ บรรยากาศเย็นๆตะเวนหกโมง รถราเยอะแยะเลยครับเลิกงาน ทั้งคนเดินถนนก็เยอะ ดับเบิลยู District ศูนย์อาหารยามค่ำคืนนะครับ ใครสะดวกก็มากินได้ครับ สวนอาหารอยู่ศูนย์อาหารนะครับ มีเยอะแยะไทยฝรั่ง เครื่องดื่ม ข้างหลังอ่า W District ข้างหลังเนี่ย ฝั่งนี้เขาก็เปิดเหมือนกันนะร้านอาหารอินโดอินเดียก็มีนะครับ เย็นๆอย่างนี้คนมานั่งกินแล้วครับ อันนี้เราดูบรรยากาศรถไฟวิ่งข้างบน <laughs> รถไฟเพิ่งผ่านเมื่อกี้เองคงไม่มาง่ายแล้ว มาแล้ว รถไฟ ว้ายรถมาพอดี ต้นนี้เมื่อก่อนผมรู้จักครับ ต้นนมควายอะวะนมวัวนมควายอะน่าจะใช่มั้ง มันร่มรื่นดีครับดอกมันสวยหอม ต้มนมควาย ถ้าไม่ใช่ก็ <laughs> ต้องหา search ดูก่อน ต้มนมวัวนมควาย โอ้ยรถติดครับ ชันเย็นครับ ไฟแดงรอครับ จะพามาอัปเดตฟุตบาทครับปู <laughs> เนี่ยตรงนี้จะเสร็จแล้วนะครับ ผมนึกว่าแต่เขาเสร็จแล้วผมก็เลยมา ยังไม่แห้งครับไม่กล้าเหยียบ <laughs> อันนี้แห้งแล้วเหยียบได้ ถ้าเป็นอิฐบล็อกเนาะอ่า ถ้าเป็นอิฐบล็อกอ่ะลูกละอ่าอีก้อนละห้าบาท เมื่อก่อนก้อนห้าบาทเดี๋ยวนี้หกบาทแล้วมั้งบาทต่างจังหวัดอ่ะ ถ้าอย่างนี้แผ่นละสิบบาทแล้วมั้งเนี่ย สวยอยู่นะ แต่เสาไฟเขาไม่ได้เอาออกนะถ้าเขาเอาออกเขาจะต้องรื้อหรือก็ตัดเนี่ย <laughs> ก็ตัดเลยมา slope เลยอ่ะ โอ้ยดูดีขึ้นเยอะเลยเมื่อก่อนมันก็บวมๆอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยฝั่งของตึกอ่ะ มันยุบมันยุบทั้งฟุตบาททั้งอ่า พื้นเนาะมันยุบอ่ะเราเราเดินเราก็ระแวดระวัง นี่ก็เดินสบายหน่อยนะครับ รู้สึกเดินสบายใจขึ้นเลย คนงานก็ทำงานสู้มากนะครับเขายังไม่เลิก หกโมงแล้วเขายังสู้นะอย่างนี้น่าจะ เคลือบอย่างนี้นะ สวยดี หลากสี ฝั่งโน้นก็ทำเสร็จตั้งนานแล้วผมรีวิวบ่อยแล้ว <laughs> ที่พามาชมฝั่งนี้เห็นเลยสะออน รู้สึกดีใจนะ ดีใจที่ ได้เดินสะดวกสบาย กว้างอยู่เด้อ กว้างอยู่เด้อ ก็เอามาวางไว้อ่ะ เรือเนาะ เรือเลยอ่ะ หนึ่งแพ็คเนี่ยวางอ่ะปูได้ หลายเม็ด แล้วก็วางติดติดกันไว้ ถ้าปูไม่หมดก็ขนย้าย ตรงไหนทางก็เขาก็เว้นไว้ ทางเดิน เขาก็ทำเป็น ล็อกๆกัน เป็นจุดๆเนาะ ก็ทำหลายจุดอยู่นะครับเสร็จใบอยู่คนเยอะอยู่นะครับ บางจุดเขาก็ปูบางจุดเขาก็ ตัด บ้างก็ทำอายาท่อนะครับท่อ ใส่ท่อ ตรงท่อก็จะยากหน่อย สกัด พาเดินชมไปเรื่อยๆครับทุกคน ว่าจะ กลางวันร้อนนะว่าจะได้ไม่ใช่ง่าย โล่งเลยครับคนดูตรงนี้เขาออกแล้ว ขากลับเดินไปฝั่งโน้นดีกว่าไหม ฝั่งนี้รอเก็บรายละเอียด โอ้โหอีแรง ฝูงอีแรง อือหือก็ ไอ้นี่ฮะเศษอาหารเศษ ก็อาหารให้กินอะไรเอ่ย ข้าว ขนมหรือเปล่าอีแรงเลยชอบเลย มันก็หากินยากเหมือนกันนะถ้ามีคนให้กินมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันในเมือง ฝั่งนี้ฟุตบาทโล่งใหญ่นะแต่ก็ทำไป พามาอัปเดตย่านนี้ พาชมอีแรงเลยนะครับ เดินผ่านบ้านตรงนั้นนะมีแต่กลิ่นฉี่แมว ฉี่แมวฉี่หมา อาหารเหรอ เศษอาหารนะครับก็เทให้กินเนี่ย เดินใส่หน้ากากแล้วปิดจมูก <laughs> ไม่ไหว กลิ่นฉี่แมวฉี่หมาแรงมากกลิ่นแมลงสาบอ่ะ แล้วผมก็เดินมาถึงกล้วยน้ำไทยนะครับ มองเห็นความทันสมัยครับ ตรงนี้ ตรงข้ามโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยกำลัง วางไว้ ฝั่งโน้นทำมาฝั่งโน้นก่อน ทางเข้าโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย จะมีกล้วยน้ำไทยการช่างที่ก็ขาย เครื่องอุปกรณ์ครัว อุปกรณ์ทำเค้ก ว้าว นะ ถนนพระรามสี่ แยกสำราญราษฎร์ ขวามือก็เข้าเอกมัย ซ้ายมือก็ออกท่าเรือครับ ทำไปแล้วฟุตบาท ตรงเลยแยกนั้นก็ทำไปแล้วนะครับตรงสี่แยกไฟแดงที่มองเห็นนู้นนะไฟแดงนั้นก็ทำเรียบร้อยแล้ว ต้นนี้สวยนะ มีความร่มรื่น ความเจริญโอ้ยตึกนี้เด่นเลยนะสูงขึ้นร้อยเด่นเลย มันอยู่กลางถนนเลย <laughs> แต่มันเป็นโค้งนะครับ มันเป็นโค้งเลยเหมือนเลย ตึกใหม่ขึ้นสุดแล้ว น่าจะสี่สิบเจ็ดกว่าชั้นเนี่ยขนาดตึกนี้เขาเขียนไว้สี่สิบเจ็ดชั้นตึกใหม่ ตรงเนี้ยสี่สิบเจ็ดชั้นนะ ฟุตบาทที่ผมเดินมาเมื่อกี้ นี่ก็มาเดินฝั่งนี้ดีกว่าครับ ฟุตบาทที่สวยเนาะ ต้นไม้เขาตัดอย่างนี้มันสวยนะตัดพุ่มๆแต่ว่าที่เขาตัดนี่ก็คือเอาจะเป็นคงจะเป็นตัดเพราะสายไฟ <laughs> ถ้ามีสายไฟเขาก็คงตัดประมาณคงเกาะกลางนี่แหละก็สวยเหมือนกันนะ โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยโรงพยาบาลเอกชนมั้งเนี่ย โอ้ข้างล่างก็มีมิติสวยกว่าข้างบนเนาะ สวยเหมือนเดิม พาเดินฝั่งนี้ฮะ เนี่ยฝั่งฝั่งขวามือนะครับ ถ้าทำเสร็จมันก็จะประมาณนี้เนาะฟุตบาทอันน่าเดิน แต่ฝั่ง ฝั่งขวามือจะเป็นอาคารเก่านะ มันอยู่มันไม่ได้ห่างนะมันไม่ได้ห่าง มันไม่ได้ห่างฟุตบาทเลยมันเลยมองดูแคบ รอจังหวะรถเดินครับ ฝั่งนี้จะโล่งนะ ออฟฟิศตรงนี้เสร็จแล้ว สี่สิบเจ็ดชั้นนะครับเนี่ยขึ้น บรรยากาศยามค่ำค่ำช่วงนี้มันไม่ได้มืดไวครับ มืดช้า คือว่า ฝั่งโน้นมัน ต้นไม้เขียวขจีนะซอยเสียนญาติเนี้ย เนี่ยเดินโล่งๆอย่างนี้รู้สึกปลอดภัย <laughs> ฝั่งนี้คนไม่ค่อยเดินฝั่งโน้นเราเดินถ่ายอะไรก็มันติดคนอื่นนะ ติดคนอื่น พื้นที่พื้นที่อาคารเขากว้างมากเลยเนาะ คอนโดหนึ่งอะแอสปายเนาะ พื้นที่อ่าถือว่าเยอะกว้างมากเลยสร้างตึกได้อีกตึกหนึ่งนะเนี่ย เอาเฉพาะข้างหน้าตึกเนี้ย พื้นที่ส่วนกลางกว้างมาก น่าอยู่นะใกล้รถไฟฟ้า ถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านซื้อไว้สักห้อง <laughs> ฝันกลางวัน ดีกว่าไม่มีฝัน ฟุตบาทโล่งๆมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่งสบายใจเลย ผมหลบไม่กล้าถ่าย <laughs> มอเตอร์ไซค์ไม่ได้หลบกล้องผมนะ <laughs> ผมหลบมอเตอร์ไซค์ <laughs> มันสะอาดเนาะบ้านเมืองมันสะอาด นอกจากถนนฟุตบาทจะสะอาดแล้วบ้านคนก็ต้องทำให้มันสะอาดด้วยมันดีที่สุด <laughs> มันเป็นหน้าตาของประเทศเราเนาะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเราทำให้มันมีระเบียบ อะไรก็ย่างสวยมีระเบียบเรียบร้อยคนอื่นก็ว่าเออบ้านเมืองพัฒนา โอ้ยประเทศไทยสวยงาม ขนาดขนาดยังไม่มีระเบียบเลยคนก็ยังอยากมาเลย ไปแล้วคิดถึงขึ้นสนามบินที่ไรใจหายวูบ <laughs> ไปถึงสนามบินรู้สึกตก รู้สึกใจหาย เฟิร์นนะครับเฟิร์น นี่คือเฟิร์นสวยงามนะมันมีหลายตระกูลมั้งเฟิร์นอย่างนี้ก็เรียกเฟิร์นเหมือนกันมั้งเนี่ย จัดสวนแล้ว สวยมากเลยนี่แหละเนาะสมมติว่า นี่แหละที่ว่าอาคารสมัยใหม่เนาะมันมันไม่เหมือนสมัยเก่า สมัยใหม่เนี่ยมัน ถึงเขาจะกั้นก็ช่างเหอะมันรู้สึกโล่งเราเดินเนาะเราเดินเรารู้สึกโล่งเพราะเขามีเขาเผื่อพื้นที่ เขาขยับขยายถอยออกเนาะ ตึกสร้างใหม่อ่ะ สมัยก่อนนะเขาถนนมันขยายก็อาจจะสร้างห่างก็เหมือนกันก็ไม่รู้แต่ถนนเขาขยายใหญ่หรือเปล่า <laughs> มันเลยติด แต่สมัยก่อนในที่ไหนเขาก็นี่แหละต่างจังหวัดก็เหมือนกัน เขาสร้างอาคารแบบล้ำล้ำอาข้ามฟุตบาทอะพูดง่ายๆแต่มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง ดีตรงที่เวลาฝนตกเราได้หลบ เราเดินหลบได้มีที่ที่หลบฝนได้อะ ตามที่สบายใจ เอาที่สบายใจรถติด เขาบอกว่าห้ามมอเตอร์ไบค์ขึ้นนะปรับฝ่าฝืนห้าพันบาท ตอนเช้าตำรวจมาดัก ได้กินอ่ะกินกินหวานนี่แหละคน คนไม่เคารพกฎ ใครพลาดมองไม่เห็นก็โดนนะ เงินกว่าจะหาได้เนาะ สี่สาห้าพันโดนปรับไม่คุ้มเด้อ ค่อยๆเลาะไปมันก็ไปได้แล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะมัน ไม่ได้เหมือนรถใหญ่นะมันเซฟไม่ได้ ฟุตบาทก็ทำเพื่อให้คนเดิน ฟุตบาทก็ทำให้คนเดินนะ ต้องมาคอยหลบ ต้องมาคอยหลบอ่ะ คนก็ไปไวนะ คนไวจริงเดี๋ยวมัน <laughs> มันทำผิดกฎ <laughs> ไม่ได้ไปจานเด้อเกือบตำ มันเกิดตำผมอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ เมื่อกี้ผมเดินมาข้างหลังผมไม่อยากถ่ายอันนี้ผมถ่ายคุยไปด้วยเขามาตำเองเขามาสวนเองจะตกใจเลย เนี่ยตรงนี้เขาปิดตายเลยนะเนี่ย คนก็จะเดินก็ลำบากหน่อยรถก็เดินลำบากทั้งคนทั้งรถ <laughs> มันจำเป็นอะไรต้องปิดถ้าไม่มีรถวิ่งเนาะเขาไม่ปิดหรอก เออ ประเทศไทย โอ้ยคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคเดินตามถนนไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> เดิน ต้องระวังระวังรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ยามเช้ายามเย็นนะเดินต้องระวัง